สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมสุภโชคฟาร์มนะ ตอนนี้พามาชมลูกไก่ยักษ์บรามาที่บ้านลุงนะทุกคน ตอนนี้ ไก่ยักษ์ที่บ้านลุงก็ออกมาเยอะแล้วนะทุกคน รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น1 เดือนครึ่งนะทุกคน ก็เยอะเลยครับ ถ้าพี่ๆ FC คนไหนสนใจก็ เมนเข้ามาสอบถามได้ไหม ไม่ก็ ทักข้อความมาที่เพจสุภโชคฟาร์มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะทุกคน รุ่นประมาณ2 เดือนนะครับ ก็ไม่ได้นับนะว่ามีกี่ตัวแต่คือเยอะครับน่าจะ 40 ขึ้นนะทุกคน 40-50 ตัวได้ครับ ก็ คละเพศไปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะที่เดินไปนี่ ก็เยอะนะครับ ถ้าสนใจเป็นคู่หรือว่าเป็นตัวก็ได้ครับ ผู้เมียกี่ตัวก็ได้หมดนะครับ แล้วแต่ที่พี่ FC สะดวกนะครับ มาดูรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น 4 เดือนนะทุกคน3 เดือนครึ่งเข้า 4 เดือนครับ ก็จะมี ตัวเมีย2ตัวแล้วก็ตัวผู้2ตัวนะครับ ตัวเมียก็เป็นสีเทา2ตัวนะทุกคน ตัวผู้ก็ตัวกลางนี่แหละส้มๆแล้วก็ขาวๆตัวนี้นะครับ ก็ นี่แหละครับ เริ่มโตนะครับ รุ่นนี้เมื่อก่อนมี พี่ FC คนหนึ่ง สอบถามเข้ามานะ แต่แกก็ได้ยกเลิกไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับ นี่ก็จะเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์ ชุดแรกนะทุกคน ที่ลงเลี้ยงมา ก็ไข่เรื่อยๆนะครับ อากาศร้อนน้องไก่เขาก็จะ สลัดขนออกนะถ่ายขนนะทุกคน ก็อาจจะ มี เหตุผลของเขานะครับ ก็เลยแบบว่าขนอาจจะไม่เต็มตัวเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้อากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะทุกคน นี่ก็เป็นชุด พ่อแม่พันธุ์อีกคู่หนึ่งนะที่จับแยกไว้เพราะว่า ลุงแกจะ ลองจับคู่นี้ดูว่าลูกเขาจะออกมาเป็นสีอะไรบ้างมันนี้นะครับ ก็ได้แยกไว้ครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ชุดใหม่นะครับ ไข่เขาก็นี่เลย4 ฟองแล้วตอนนี้ ครับถ้าพี่ๆ FC คนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเยอะๆนะครับ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสุภโชคฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ